ผักซี่หลอมผักกระแยง ผักซี่หลอมผักกระแยงใบมะกรูด กะหล่ำ มะเขือ หมูบ่ทันกินจักตอนบัดติพี่น้อง อ้อมนี่ใจมักเหมาะสำหรับท่านใดที่แบบว่าชอบกินผักนะ เอาหมูหมู กินน้ำเนี่ยหมูแล้วก็มะระค่ะ อ่อมหมูสามชั้นพี่น้อง แกงอ่อมหมูสามชั้นค่ะ ใส่ผัก ใส่หน้าหน้าผัก ค่ะ เพราะว่าแกงอ่อมนี่อ่อมนี่เด้อมันต้องใส่ผักหลายๆค่ะ มีอหย่างก็ใส่ใส่ไป มื้อนี้ใส่ผักกระแยงใส่บักเขือ ใส่กะหล่ำใส่ผักซี่ล้อม ใส่เห็ดใส่ต้นหอม ใส่อัน อันเนี้ยมะระหวาน แล้วก็มะระจีน นี่ ที่เหลือจากกินเมื่อวานนี่ไหม นั่นแหละค่ะ มีอย่างก็ใส่ไปโหลด เออ เฮียซะเนาะ เอาไป เทออกมาเยอะๆกินหมดไหมกินไม่หมดค่ะ กินบ่เบิดตัวสิเทแล้ว แต่ว่า โอ้เหียซะเนาะ โอ้ย ขาดว่ามันสิเหียขาดว่ามันสิหล่นอยู่ เอาเดี๋ยวก่อน จังสวัสดีกัน อันนี้มะระหวาน อันนี้อัน มะระจีน สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำโออำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายวันพฤหัสบดีค่ะออมออมหมูสามชั้น ใส่ผักหลายๆ เอาผักไปตัวนะ ก่อนกินค่ะถั่งเช่าหนึ่งแคปซูล เพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ สามสิบแคปซูลเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ ในส่วนของโกเซรั่มนะคะ ยังมีโปรโมชั่นอยู่ใกล้หมดแล้วค่ะ เซรั่มรสไก่ผสมเกล็ดทองคำลาโนเพลนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันแดดก็แถมค่ะ กินกันเลยบาทที่นี่ แมงวัน เอาเทียนหอมมาจุดได้นี่ มีไหม เขาจะบอกว่าให้เอาเทียนมาจุด ตั้งไว้ตรงไหนนี่โอเค เห็นมากนะ มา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 กินกันเลยแบบที่นี่ โอ้ อันนี้เจียวบองปลาเชาค่ะ เจียวบองปลาเชา กระปุกละหนึ่งร้อยแซ่บแซ่บมื้อนี้เจกินแบบสุกค่ะ มีทั้งสูตร สูตรสุกและดิบ อืม แซ่บแห้ง แจ่วบองป๋าเชากับถั่งเช่าคอที่เชาเนี่ยเจ้าของเดียวกันก็คือน้าเชาค่ะ นั่นละ น้าเศร้าเป็นไผ่น้าเศร้าเป็นน้องยายย่อสอย่อสอเป็นไผ่ย่อสอเป็นแม่เจ้ย เพราะฉะนั้น ป๋าเชาก็คือน้าแท้ๆของเจ้ยเองค่ะ อืม อืม บักเขือพี่น้องบักเขือนี่กินมาทันใดมันห่อนอยู่ อืม จ้ะ อืม มีทั้งอันผักซี่ล้อม ผักซี่ล้อมผักกะแง่ง ผักซี่ล้อมผักกะแง่งใบมะกรูด กะหล่ำ บักเขือ หมูบ่ทันกินจักตอนบัดติพี่น้อง อ้อมนี่ใจมักเหมาะสำหรับท่านใดที่แบบว่าชอบกินผักนะ เอาหมูหมู กินน้ำเนี่ยหมูแล้วก็มะระค่ะ อืม ถ้าแบบดิบเพิ่นนี่สิมีอัน มีปลาร้าเป็นต่อนเป็นตัวมาด้วยค่ะตัวเล็กๆค่ะ อืม เอาละ อืม สังเกตบ่ แมงวัน แมงวันมันสิมาบ่มาตอมนี่เพราะว่ามันมีเทียนอยู่นี่โอเค สูตรนี้ได้ผล จ้ะ อู้หู ผัก ผักกระแยงซี่ลอมอันนี้มะระหวานค่ะกินสดได้กินสุกก็แซ่บ อืม อืม มีแห้งยังอยู่ มือนี้ลงไปสองคลิปเอ้ย ลงไปคลิปหนึ่งแล้วก็หนึ่งแช่ค่ะ ไม่ใช่ไหมมันเหลือเห็นมั้ง ฐานให้อาหารนกโอ้เหลียวไปเห็นมุมนี้มองไม่เห็นฐานให้อาหารนกค่ะที่เจ้ยให้อาหารเมื่อเช้าค่ะ อืม มีแห้งยาวเงียวพี่น้องเอ้ย สามชั้น <laughs> สามชั้นเปื่อยๆเลย เลี้ยงนัว เออเห็ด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  ลูกโดดใส่ไหมอย่างคือว่ากิน ตอนตำอ่ะเขาละเอียดไปแล้วใส่ในน้ำแกงนะคะอันนี้ใส่มันมาให้มันเป็นสีสันอันสวยงาม เพิ่มความเผ็ดได้แต่ว่าวันนี้มีเจียวบองป่าเชาค่ะ ก็เลยไม่ได้กินลูกโดดนะคะ เออว่ะ กำลังเบิ่งว่าเบิ่งว่ามันสิมาตอบมั้ง ดอกแค่แดงบ่แดงมาใส่ในออมจ้าพี่น้อง ย่านน้ำออมมันเป็นสีแดง เคยกินแต่สดจ้ะ <laughs> เปื่อยดีครับ โอ้ยแซ่บดี กินกับข้าวปุ้นกับแซ่บพี่น้องอ้อมอ่ะ เคยไหมคะแกงอ่อมกินกับขนมจีนเลิศ จ้ะ สุดท้ายนะคะสามชั้นมะเขือ ตายแล้ว <laughs> เขากับติดมือ